มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ยช่วยด้วยช่วยด้วย
อย่านะอย่า
แน่อย่า
หน่อยนะ
อย่า
เอ๊ะ
อ๋อ
นั่นมันเครื่องบินรบนี่นะอย่าอย่าอย่าบอกนะว่าจะมาปล่อยนิวเคลียร์นะไม่จริงอ่ะ อ่าแสบตา อ่ะฮะ
สวัสดีจ้า
กีบีดี้งั้นเหรอเอ้ย
แหม แกนี่น่ากินจริงๆเลยนะ
เอ้ย เอาสวยแล้วทำไงดีเนี่ยอย่าอย่า อ่าไป อ่า
ผู้ตายปลอดภัยดีค่ะ
ฉันยังไม่ตายเว้ย
ผู้รอดชีวิตอย่างนั้นเหรอดูเหมือนจะยังมีสติแฮะ นี่เจ้าคาเมล่าแมนลุกไหวหรือเปล่าล่ะ
ก็ก็พอได้ครับ
เอาล่ะทุกคนตามฉันมาที่นี่แล้วกันนะ
สวัสดีเพื่อน
นี่เจ้าพวกหัวก้อนทั้งหลาย ไปกันได้แล้วล่ะอย่าเสียเวลาเยอะเลย
มาสอนฉันสิมา
โอเคครับ
จับไว้ให้แน่นๆนะจ๊ะ แกนั่นนะปิดตัวจริงนะจะบอกให้
นี่เรากำลังจะเดินทางไปที่ไหนกันเหรอ
นี่หัวหน้า เราจะไปยังไงกันต่อนะ
โถ่ยโดนเมินอีกแล้ว
ทางไปน่ะเหรอ ถ้าอยากรู้ก็ไปหาเอาเองสิ ไปหาเอาเลย ฉันเนี่ยทุกอย่างไปไว้ที่นั่นหมดแล้ว
นั่นมันวันพีชเลยหัวหน้า
แล้วถ้าเกิดเจ้าสกีบิดี้ตัวใหญ่โผล่มาอีกทีเราทำยังไงดีล่ะ
เรื่องนั้นไม่ต้องห่วงแล้วนะ
อ๋อทำไมล่ะหัวหน้า
เพราะฉันมีเจ้าสิ่งนี้ยังไงล่ะรีโมททีวี
ท่านแน่ พวกแกนี่นะจะหมดปลวกทั้งหลายพร้อมตายกันหรือยังล่ะจ๊ะ ยา ฮู
เฮ้ยรีโมทรีโมทเฮ้ยจุ๊บรีโมทรีโมท
ฮู
ลองชิมลูกตะกั่วของฉันหน่อยเป็นยังไงล่ะ
ใครมันปาฝุ่นใส่ฉันเนี่ย
กดเลยไหมครับ
กดเลยกดเลย
เยอะจึ๊ดเอาเฮ้ยเอาไม่ติดใช้ไม่ได้อ้าวเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาเล่นกับคนตัวเท่ากันหน่อยดีกว่าไหม
เออเออแสงยูวีทนไม่ไหวแล้ว
จงสลายไปให้หมดจมูกสกีบีนี่ ฉันจะเป็นผู้ทำลายทุกอย่างเย้
ทำลายตัวเองด้วย